สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูอีกครั้งนะคะ ในการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ในส่วนแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 72 นะคะ ให้นักเรียนเขียนผังมโนทัศน์เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคำต่อไปนี้ คำที่ให้ก็มียีน นิวเคลียส โครโมโซม DNA และเซลล์นะคะ ถ้าครูนำมาเขียนผังมโนทัศน์ ครูสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เริ่มจากส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ จนไปถึงส่วนที่เล็กที่สุด ครูก็เริ่มที่เซลล์นะคะ ในเซลล์นั้นพบนิวเคลียส และในนิวเคลียสพบโครโมโซม ในส่วนของโครโมโซมประกอบด้วยส่วนที่เป็น DNA และส่วนที่เป็นโปรตีนฮิสโตน ในส่วนของ DNA นั้นมีบางช่วงที่ไม่ใช่ยีน เราเรียกว่า non gene บางช่วงของ DNA เป็นยีน ซึ่งทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อ 2 นะคะ มีต้นถั่วสีม่วงกับสีขาว และโจทย์บอกว่าให้ P ใหญ่แทนอัลลีลของดอกสีม่วง และ P เล็กแทนอัลลีลของดอกสีขาว ถ้าเขียนจีโนไทป์ของดอกสีม่วงเป็น P ใหญ่ P เล็กแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นจีโนไทป์ที่เป็น heterozygous นะคะ ดังนั้นเราจะรู้ได้ทันทีว่าดอกสีขาวก็จะต้องมีจีโนไทป์เป็น P เล็ก P เล็ก เราเขียนเซลล์สืบพันธุ์แน่นอน ตามกฎของการแยกเราก็จะได้ P ใหญ่ P เล็ก ส่วนฝั่งขวาก็เป็น P เล็กอย่างเดียว ก็เลยเขียนเป็นเซลล์เดียว แล้วก็ลองมา cross ก็จะได้ P ใหญ่ P เล็ก แล้วก็ P เล็ก P เล็ก P ใหญ่ P เล็ก อัลลีลเด่นข่มอัลลีลด้อยไว้ ก็จะเป็นดอกสีม่วงให้เห็นนะคะ ส่วน P เล็ก P เล็กแสดงความเป็นอัลลีลด้อยออกมา ก็จะเห็นฟีโนไทป์เป็นดอกสีขาว นี่ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 3 กันนะคะ การมีติ่งหูและไม่มีติ่งหู เป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ การมีติ่งหูเป็นลักษณะ เด่นโจทย์บอกไว้ E ใหญ่ มีอลีล E ใหญ่นะคะ เป็นตัวควบคุมเอาไว้ E เล็กแทนอลีลไม่มีติ่งหู เป็นอลีลด้อย โจทย์ถามว่า นักเรียนคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ ว่าพ่อแม่ที่มีติ่งหูทั้งคู่ จะให้กำเนิดลูกที่ไม่มีติ่งหู ถ้าเราคิดในหัวเนี่ยเราอาจจะตอบได้เลย แต่โจทย์บอกให้นักเรียนอธิบายคำตอบ โดยเขียนแผนภาพแสดงการถ่ายทอดลักษณะการมีติ่งหูและไม่มีติ่งหูจากพ่อแม่ไปสู่ลูก ลักษณะโจทย์อย่างนี้นักเรียนเขียนตอบเฉยๆไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องแสดงวิธีทำ เรามาดูวิธีทำเลยค่ะ กำหนดให้ E ใหญ่แทนอลีลควบคุมมีติ่งหู E เล็กไม่มีติ่งหู เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้ ของพ่อที่มีติ่งหูก็เป็น2กรณีด้วยกันคือ E ใหญ่ E ใหญ่ และก็ E ใหญ่ E เล็ก แม่ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาคอสดู ถ้าตามเส้นสีแดงเราจะเห็นว่าถ้าพ่อเป็น เด่นพันธุ์แท้ แม่เด่นพันธุ์แท้ เป็นโฮโมไซกัสทั้งคู่นะคะ ก็ไม่มีโอกาส ที่ ลูก ไม่มีติ่งหูนะคะ ไม่มีโอกาสเลย แต่ถ้าเกิด E ใหญ่ E เล็ก E ใหญ่ E เล็ก จะเป็นยังไง เราก็ต้องมา ลองคอสดูแต่ก่อนอื่นเราจะต้องลอง ไขว้ E ใหญ่ E ใหญ่ E ใหญ่ E เล็กดูก่อนนะคะ ปรากฏว่าเวลาเราคอสมาแล้ว เราจะเห็นว่าไม่มีโอกาสเลยค่ะที่ลูกไม่มีติ่งหู แต่ถ้าเกิดทั้งพ่อและแม่เป็น เฮเทโรไซกัสนะคะ ก็เป็น E ใหญ่ E เล็กทั้งคู่ โอกาสที่ลูก ถ้าคอสออกมาแล้ว นี่ 3 ส่วนนี้คือ มีติ่งหูทั้ง3คน ส่วนมีอยู่คนหนึ่งค่ะใน4คนนั้นนะคะที่ไม่มีติ่งหู เพราะนั้นเราสรุปได้ว่าพ่อแม่มีจีโนไทป์ที่เป็น E ใหญ่ E เล็กหรือ E ใหญ่ E เล็กนะคะ ก็เป็น heterozygote จะให้ลูกไม่มีติ่งหูโอกาสร้อยละ เวลาเราหาก็1ส่วน4 1ใน4คนคูณ100นะคะ ก็จะได้ 25% หรือร้อยละ25นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นคำตอบ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดท้ายหน่วยหน้า 74 กันนะคะ ในข้อ 1 เลย สำหรับข้อ 1 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับโครโมโซมยีนและ DNA กอไก่โครโมโซมเป็นที่อยู่ของยีน ถูกต้องค่ะ ยีนเป็นช่วงหนึ่งของ DNA ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่เราเขียนผังมโนทัศน์ไปแล้ว โครโมโซมมี DNA เป็นองค์ประกอบ ถูกต้องค่ะ ในโครโมโซมมี DNA พันรอบโปรตีนฮิสโตน ส่วนงองูค่ะ โปรตีนเป็นองค์ประกอบของ DNA โปรตีนฮิสโตนเนี่ยไม่ได้เป็นองค์ประกอบของ DNA นะคะ ไม่ใช่เป็นองค์ประกอบ แต่ว่า มัน เป็น ก้อนลูกปัดนะคะ เป็นก้อนลูกปัดแล้วก็มีสาย DNA เนี่ย พันรอบโปรตีนไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ สีแดงๆนี่คือลูกปัด แบบนี้ ต่างหากคำตอบคือข้อ งองูค่ะ มาดูข้อ 2 นะคะ ถ้านำเซลล์ผิวหนังของเด็กหญิงกอไปตรวจโครโมโซม จะพบว่ามีโครโมโซมเป็นอย่างไร เซลล์ผิวหนัง กับ เด็กหญิงเป็นตัวบ่งบอก เป็น keyword ให้เรานะคะ เด็กหญิงก็แสดงว่าโครโมโซมเพศต้องเป็น XX แน่นอน แล้วก็เซลล์ผิวหนัง ก็บ่งบอกว่าเป็น diploid cell นะคะ เป็นเซลล์ที่มีจำนวนโครโมโซม 2 ชุด ทั้งชุดที่มาจากพ่อและแม่ โจทย์ข้อนี้ถามว่ามาดูเราก็มาดูตัวเลือกเลยว่าจะเป็นข้อไหน ออโตโซม 22 คู่ และโครโมโซมเพศ เป็น XX เนี่ยอันนี้ถูกแน่นอนค่ะ ข้อขอไข่ ออโตโซม 22 คู่ และโครโมโซมเพศเป็น XY อันนี้ผิดนะคะ ผิดตรงนี้ ออโตโซม 23 คู่ และโครโมโซมเพศ 1 คู่ ผิดตรงออโตโซม 23 คู่ จริงๆ ออโตโซมมีแค่ 22 คู่นะคะ โครโมโซมเพศ 1 คู่ ก็ยังไม่ชัดเจน เราไม่เลือก ออโตโซมทั้งหมดจำนวน 23 คู่อันนี้ก็ผิดนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่ ต่อไป ข้อ 3 ชาวสวนคนหนึ่ง ผสมพันธุ์ถั่ว 2 ต้น เมื่อต้นถั่ว ออกฝักจึงนำเมล็ดไปปลูก จนต้นถั่วเจริญเติบโต ปรากฏว่า เป็นต้นถั่ว ต้นสูงนะคะ เป็นต้นสูง จำนวน 254 ต้น ต้นเตี้ย 250 ต้น แบบนี้บ่งบอกว่า นำ ไม่ใช่พันธุ์แท้มาผสมกันนะคะ ไม่ใช่พันธุ์แท้แน่นอนมาผสม เพราะว่าได้ลักษณะเด่นและลักษณะด้อยออกมา กำหนดให้ T ใหญ่ เป็นอัลลีลควบคุมลำต้นสูง และ T เล็กเป็นอัลลีลควบคุมลำต้นเตี้ย จากผลการทดลองนี้จีโนไทป์ของถั่วต้นพ่อและต้นแม่ ในข้อใดถูกต้อง keyword ที่บอกเราก็คืออัตราส่วน ฟีโนไทป์นะคะ สูง ต่อเตี้ย นี่ ตรงนี้เป็น keyword 254 ต่อ 250 นักเรียนจะเห็นตัวเลขค่ะ ถ้าเราคิดเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำคือ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 จะ ต้นพ่อต้นแม่จะเป็นยังไงบ้าง เราก็ลองมาดู เราตัดตัวเลือกที่ไม่ถูกต้องไปก่อนก็ได้นะคะ ครูเห็นเนี่ยงองูครูไม่เอาละครูไม่เลือกแน่นอน นะคะ แบบนี้ครูก็ไม่เลือกนะคะ ส่วนตรงอันอื่นเราก็ต้องมานั่งดูนะคะ ถ้า เป็นกอไก่ครูก็ไม่เลือกแน่นอน เพราะว่ามันจะได้แค่ต้นสูง 100% นะคะ นี่ก็เป็นต้นสูง 100% ครูตัดออกไปแล้ว ก็จะมี ขอไข่กับคอควายนี่แหละ ถ้ามองดูด้วยสายตา คอควายก็ไม่น่าเลือกนะคะ เพราะอะไรคอควายไม่น่าเลือก เราก็มาดูกัน ถ้านักเรียนยังไม่คล่อง นักเรียนก็มาแสดงวิธีทำ ดูได้ ลองดูนะคะ ก็จะเป็น ครูคอสอย่างเร็ว นี่ครูแยกเป็นเซลล์สืบพันธุ์ให้ ทีใหญ่ ทีเล็กแบบนี้ใช่ปะล่ะ นักเรียนก็จะเห็น ทีใหญ่ ทีใหญ่ เวลาเราคอส ทีใหญ่ ทีเล็ก ทีใหญ่ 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 ทีเล็ก นี่ ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่า สูง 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 สูงหมดเลย อันนี้ก็สูง 100% นี่ค่ะ เราไม่เลือกอีกเช่นเดียวกัน เป็นข้อที่เราไม่เลือกนะคะ เพราะสูง 100% ข้อที่น่าจะเป็นแคนดิเดตของเรา ก็คือ ข้อขอไข่เราก็ต้องมาดูก่อนจริงไหม เรามาทำข้างล่างนี้นะคะ ทีใหญ่ทีเล็ก ทีเล็กทีเล็ก คอสเร็วๆเลยก็จะได้ทีใหญ่ทีเล็ก ทีใหญ่ทีเล็ก ทีเล็ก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  นี่แสงทางสว่างออกมาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าสูง2ต้น แล้วก็เตี้ย2ต้น2ต่อ2ก็เป็น1ต่อ1อัตราส่วนอย่างต่ำคำตอบคือข้อขอไข่ชัดเจน ต่อไปมาดูข้อ4กันค่ะ กำหนดให้ A B C D เป็นพืชชนิดเดียวกัน A B C มีดอกสีแดง และ D มีดอกสีขาว นำพืชเหล่านี้มาผสมพันธุ์กัน ได้ลูกที่มีลักษณะสีของดอกดังตารางค่ะ ถ้าเรานำ A และ B มาผสมกันจะได้ดอกสีแดงล้วนเลยค่ะ ไม่มีดอกสีขาวปน แสดงว่าไม่ A ก็ B หรือทั้งคู่ เป็น ลักษณะ เด่น แต่จะแท้หรือเปล่ายังไม่รู้ทั้งคู่ยังไม่รู้นะคะ มาดู B กับ C บ้างมาผสมกัน ก็ได้ดอกสีแดง ล้วนเช่นเดียวกันค่ะ 100% อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บอกเพิ่มเติมว่า C ก็เป็นลักษณะ เด่นนะคะ แต่จะเป็นเด่น พันธุ์แท้หรือพันทางนี้เราก็ยังตอบไม่ได้ แต่พอเราเอา A และ C มาผสมกันตรงนี้ อันนี้จะเป็นตัวจุดที่จะบอกเรานะคะว่า เหล่านี้เนี่ยเป็นพันธุ์แท้หรือพันทาง ปรากฏว่า พอมาผสมปุ๊บเกิดดอกสีขาวขึ้น ก็คือมันเกิด ลักษณะด้อยเกิดขึ้นมา เมื่อเกิดลักษณะด้อย บ่งบอกได้เลย ทั้ง A และ C นั้น เป็น เด่นพันทาง แน่นอน และ B ก็น่าจะเป็นเด่นพันธุ์แท้ด้วยซ้ำ นะคะ เราก็มายืนยันด้วย ถ้าเราเอา A กับ D มาผสมกัน พบว่า ได้อัตราส่วนของดอกแดงขาวเนี่ย50 50 1ต่อ1 1ต่อ1มาจากอะไร มันก็ต้องมาจาก นี่ พันทาง เป็นเด่นนะคะ ก็ผสมกับ เรารู้อยู่แล้วละดอกสีขาวจะต้องเป็นด้อย จะได้ลูกออกมา เป็น จีโนไทป์เด่นต่อด้อยเนี่ย เท่ากับ1ต่อ1โจทย์ถามหาว่าพืชใดที่มีจีโนไทป์แบบเดียวกัน คำตอบนั่นก็คือนี่แหละ A และ C ค่ะ ต่อไป มาที่ข้อ 5 กัน ลักษณะขนสีดำของวัวเป็นลักษณะเด่น มีแอลลีล B ใหญ่ ควบคุมเป็นขนสีแดง เป็นลักษณะ งง เดี๋ยวครูงง ต่อไปมาดูข้อ 5 กันค่ะ ลักษณะขนสีดำของวัวเป็นลักษณะเด่น นั่นก็คือ B ใหญ่ เป็นขนสีดำ B เล็กก็ต้องเป็นขน สีแดงแน่นอน ลูกวัวตัวหนึ่งมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ พ่อแม่มีจีโนไทป์ได้หลายแบบแต่ยกเว้น แบบใด คือจะไม่ใช่แบบใด เขียนลูกเป็นที่ตั้งไว้ก่อน ลูก ถ้าลูกเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ เป็นลักษณะเด่นด้วยกันทั้งคู่ แน่นอน พ่อและแม่ก็ต้อง เด่นแท้ทั้งคู่ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปค่ะ ถ้า ขอไข่แบบนี้ B ใหญ่ B ใหญ่ และ B ใหญ่ B เล็ก มันจะออกมาลูกเด่นทั้งหมดก็คือต้องเป็นสีดำหมด กอไก่ก็ดำดำ ถ้าลองคอสเราจะพบว่าดำหมด นี่ก็เช่นเดียวกัน ลูกดำหมดเลย แต่จะมีงองูเนี่ยค่ะ ที่ไม่ได้เป็นตามข้อกำหนด เพราะว่า พ่อกับแม่เป็นเฮเทโรไซกัส ลูกที่เกิดขึ้น จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็ก แล้วก็ B เล็ก B เล็ก ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่าต้องยกเว้น เพราะว่ามันมีลูกที่เป็นสีแดงออกมาด้วย แต่โจทย์บอกว่าลูกวัวเป็นสี ดำ คำตอบก็คืององูค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 6 ค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง มีจำนวนโครโมโซมของเซลล์ร่างกายเท่ากับ 8 โครโมโซม แผนภาพในข้อใดที่แสดงกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ได้ถูกต้อง แน่นอนกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์เป็นการแบ่งแบบไมโอซิส เมื่อแบ่งแบบไมโอซิสปุ๊บ เซลล์ที่ได้ จะเพิ่มจาก 1 เป็น 4 เซลล์ ถูกไหมคะ และแต่ละเซลล์นั้นจะมีจำนวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งจาก เซลล์แม่หรือเซลล์พ่อที่ได้จากการแบ่งที่แบ่งเป็นเซลล์ตั้งต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้น กอไก่ขอไข่ขอควายงู8 8การแบ่งแบบไมโอซิสมันมี2ขั้น ในขั้นแรกจำนวนโครโมโซมจะลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วขั้นที่2จำนวนโครโมโซมก็จะเท่าเดิม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูรูปแบบตามนี้เลยค่ะ อันนี้แบ่งแล้ว ขั้นที่1เป็น8 8 8แล้วก็มา8จำนวนโครโมโซมไม่ลดลงก็ไม่เลือก ขอไข่ จำนวนโครโมโซมไม่ลดลงเราไม่เลือก เห็นไหม มาดูข้อคอควายจำนวนโครโมโซมลดลงและครึ่งหนึ่งแล้วก็เท่าเดิมนี่คอควายเราเลือกมาดูข้องูงูสิคะทำไมถึงผิด นี่ลดลงลดลงไปอีกลดลงไปอีกอย่างนี้ไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้ผิดนะคะ คำตอบคือคอควายค่ะ ข้อ7สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีโครโมโซมในเซลล์ร่างกายจำนวน44แท่งจำนวนโครโมโซมในเซลล์พืชในเซลล์สืบพันธุ์และ ในไซโกต เป็นเท่าไหร่ เซลล์ร่างกาย44จำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์ก็ต้องลดลงครึ่งหนึ่ง ไม่ข้อใดข้อหนึ่งนะคะคอควายงองู แล้วก็ไซโกตมาจากเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ผสมกัน ก็จะต้องกลับมาเท่ากับพ่อแม่อีกครั้งก็ต้องเป็น44คำตอบคืององูค่ะ มาดูข้อ 8 กัน จากภาพโครโมโซมของเซลล์ร่างกายของมนุษย์ ผู้ที่มีโครโมโซมดังภาพจะมีลักษณะและเพศดังข้อใด เอาเพศก่อนก็ได้ค่ะ X Y เป็นผู้ชายแน่นอน เราก็ ดูตรงนี้ไว้ก่อน ตรวจสอบ เราก็มาดูสิคะว่าปกติหรือผิดปกติ อ้าว หาความผิดปกติปรากฏว่าเจอที่คู่ที่ 13 ค่ะ เกินมา 1 แท่ง ฉะนั้นคนนี้ผิดปกตินะคะ เป็นเพศชาย ต่อไปค่ะ ลุยกันต่อที่ข้อ 9 เลยค่ะ คู่แต่งงานใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นโรคทาลัสซีเมียมากที่สุด กำหนดให้ ดังภาพนี้นะคะ วิธีการพิจารณา เราก็มาดูที่พ่อและแม่เลยค่ะ นี่พ่อกับแม่ แบบนี้คือ เป็นพาหะทั้งคู่ เมื่อเป็นพาหะทั้งคู่โอกาสที่ลูก จะเป็นทาลัสซีเมีย ร้อยละ 25นะคะ ส่วน พ่อเป็น แม่ปกติแบบนี้ แม่ก็จะข่ม อลิวที่แม่ให้ลูกมาก็จะข่ม ความด้อยเอาไว้ถูกไหมคะ เมื่อข่มความด้อยปุ๊บ ลูกที่เกิดขึ้น จะเป็นพาหะทุกคนเลย นี่ค่ะ ต่อไป นี่ก็เช่นเดียวกัน สลับกันเพียงแค่ เปลี่ยนจากพ่อเป็นมาเป็นแม่เป็น ทาลัสซีเมียนั้น มีโอกาสเป็นได้ทั้งหญิงและชายร้อยละ 50 เท่าๆกัน 50-50 นะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่เกิดจาก อัลลิวด้อยบนออโตโซม ไม่เกี่ยวกับโครโมโซมเพศนะคะ นั้นก็ทั้งเพศหญิงเพศชายมีโอกาสเป็นเท่าๆกัน ก็เหมือนกันค่ะลูกเป็นพาหะทุกคน น่าจะเป็นข้อขอไข่ที่ มีความเสี่ยงที่สุดหรือเปล่า นะคะ เราก็มาดูกัน ไม่งั้นก็จะต้องเป็นกอไก่ เพราะกอไก่ 25% นะคะ มาดูส่วนของแม่ค่ะ แม่เป็นเลยพ่อเสี่ยง พ่อเป็นพาหะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ลูกเป็นไง เราลองมาคอสกันดูดีกว่า สักข้อหนึ่งนะคะ พ่อเป็นพาหะ ทีใหญ่ทีเล็กครูกำหนดให้เลยนะคะ แม่เป็นทาลัสซีเมียก็ต้องทีเล็กทีเล็ก ฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์ก็เป็น ทีใหญ่ทีเล็ก แม่ทีเล็กทีเล็กแบบนี้ เราก็มาคอสดูซิว่าลูกเป็นยังไงคะ ลูกทีใหญ่ ทีเล็ก ทีใหญ่ทีเล็ก ทีเล็กทีเล็ก แล้วก็ทีเล็กทีเล็ก เราจะเห็นว่านี่ ลูก เป็น2คน อันนี้ เป็นพาหะ2คน ถ้าเทียบแล้ว เป็นโรค2ใน4คนนะคะ2ใน4คนก็ คูณ100ไปก็ 50% นี่ค่ะ เพราะนั้นตรงนี้ร้อยละ50ที่ลูกเป็นคำตอบคือข้อขอไข่ นั่นเอง มาที่ข้อ10แล้ว ข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมสามารถผลิตสารที่เป็นพิษต่อหนอนเจาะฝักข้าวโพด ซึ่งเป็นแมลงที่เป็นศัตรูของข้าวโพด แต่เมื่อเรณู ก็คือละอองเรณูของข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมปลิวไปตกที่อยู่ใบของต้นรัก จะทำให้หนอนผีเสื้อจักรพรรดิที่กินใบรัก เป็นอาหารเจริญเติบโตช้าและมีอัตราการตายที่สูงขึ้น จากสถานการณ์ดังกล่าวควรวางแผนอย่างไรเพื่อรับมือกับผลกระทบที่อาจมีต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จากสถานการณ์ที่กำหนดเนี่ย เขาบ่งบอกว่า ไอ้ข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมนั้นเนี่ย มันไปมีผลกระทบ ต่อ หนอนผีเสื้อจักรพรรดินะคะเพราะว่ามันปลิวไปตกที่ใบรัก ซึ่ง มันอยู่ในระบบนิเวศ ที่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะใบรักไม่ใช่เป็นพืช GMO นะคะแล้ว ตัวหนอนจักรพรรดินะคะก็จะ ถูกทำร้ายนะคะถูกทำร้ายจาก หนอนเจาะข้าวโพด ก็จะส่งผลให้ระบบนิเวศเนี่ยมันเสียสมดุล เราควรจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเราก็มาดู 1 2 3 ข้อ 1 ปลูกข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมร่วมกับต้นรักเพื่อกำจัดหนอนผีเสื้อจักรพรรดิ หนอนผีเสื้อจักรพรรดินะคะมันเป็นประโยชน์ ต่อระบบนิเวศนั่นก็คือ ผีเสื้อจักรหนอนเนี่ยมันจะเจริญเติบโตไปเป็นผีเสื้อเนาะแล้วผีเสื้อ ก็จะทำหน้าที่ผสมเกสรให้กับพืชชนิดต่างๆดังนั้นมันเป็นข้อดีถ้าเราไปเลี้ยง ถ้าเราไป ปลูกข้าวโพดร่วมกับต้นรักนะคะ ก็ยิ่งทำให้หนอนผีเสื้อ ตายไปเร็ว เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ไม่น่าใช่คำตอบ ข้อ 2 ปลูกข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมบนพื้นที่ห่างจากต้นรัก เนี่ยถูกต้อง เราต้องปลูกห่างออกไปเพื่อไม่ให้เกสรนั้นมันปลิวไปตก ไม่ใช่เกสรค่ะ เพื่อไม่ให้ เรณูของข้าวโพดเนี่ยมันปลิวไปตก ที่ใบของต้นรักนะคะ ข้อ 3 ปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นแนวกั้นลม ระหว่างแปลงข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมกับต้นรัก ข้อ 3 ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ ไอตัว เรณูของข้าวโพด ดัดแปรพันธุกรรมปลิวไปตกที่ต้นรักได้นะคะนั่นคำตอบก็คือข้อ 2 และข้อ 3 นั่นเองค่ะ เย้วันนี้พวกเราก็ได้รับความรู้ไปเต็มๆนะคะ10 ข้อนะคะ ก็หวังว่าพวกเราก็จะได้ เพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์มากขึ้นจากการทำแบบฝึกหัดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการ เฉลยแบบฝึกหัดในบทเรียนต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ